สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาเนาะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาดูพลังงานทางฝั่งคุณกันก่อน ทางฝั่งคุณในวันนี้ดูเหมือนมีพลังงานของเขาขึ้นมาในไพ่ของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่ในอดีตเนี่ยเป็นไพ่สองไม้จากไพ่ใบนี้ไม่รู้ทำไมไม่รู้สึกว่า เหมือนเขาไปส่องโลกโซเชียลของคุณ แล้วไปเห็นสถานการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกใจชื้นนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจ จะทำบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะเห็นว่าคุณโสดสนิท หรือบางคนอาจจะเห็นพลังงานของคุณอัปเดตเรื่องราวบางอย่างในชีวิตแล้วทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยู่ในโหมดที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาเหมือนบางคนเห็นว่าคุณอยู่คนเดียวอ่ะ เหมือนเป็นโอกาสดีที่จะทักมา เหมือนเขาคิดว่าเหมือนคุณไม่มีใครนะคะ ไพ่5เหรียญเนี่ย คุณไม่มีใครอยู่ข้างกาย คุณไม่ได้อยู่ในความรักความสัมพันธ์กับใคร เป็นโอกาสดีที่จะเข้ามาขอโอกาสหรือว่าหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างกับการเริ่มต้นใหม่ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ กับการไปส่องชีวิตคุณในช่วงนี้หรือว่าในช่วงที่เพิ่งผ่านมานี้ ราชาถือถ้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่แสดงออก กำลังเลือกอยู่ กำลังทำตัวเองให้ดีอยู่นะคะ ไพ่8เหรียญเนี่ยบางคนกำลังทำเหมือนทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เหมือนเตรียมความพร้อม เหมือนเป็นพลังงานที่พอเห็นว่าคุณโสด เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีและ เป็นช่วงโอกาสที่ดีและ หันกลับมาดูตัวเอง รู้สึกว่าอาจจะยังมีอุปสรรคกับเรื่องบางเรื่อง หรือว่ามีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องพัฒนาแก้ไข แล้วก็กลับมาแก้ไขนะคะ กลับมาพัฒนาตัวเอง ราชาถือไม้บางคนเนี่ย ไพ่ในอดีตของเขาเป็นไพ่5ไม้ ไม่รู้สึกว่าเขา พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ ยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ บางคน คุณเองในช่วงอดีตที่เพิ่งผ่านมาอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตหรือว่าเขาคิดว่าคุณมี ใครบางคนอยู่ในชีวิต เขาไม่แน่ใจว่าพลังงานของคุณมีใครหรือเปล่า และทำให้เขาเหมือน บางคนอาจจะเลือกที่จะดึงใครอีกคนเข้ามาในชีวิต หรือว่าพยายามเอาตัวเองให้ไป เสพติดกับสถานการณ์บางอย่าง เอาตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องราวบางอย่าง การงาน ติดเพื่อน ติดเกม ติดแอลกอฮอล์ แล้วเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องราวบางอย่างที่เขาจะต้องพัฒนาแก้ไขตัวเองอะค่ะ จากความวุ่นวายที่เขาไปก่อขึ้น <laughs> ในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะ ใน ไพ่ What to expect นะคะ ให้คาดหวัง ข้อความนะคะ communication การเริ่มต้นพูดคุยสื่อสาร หลังจากที่เขา เอาตัวเองให้หลุดพ้นออกมาจาก พันธนาการ ความยุ่งเหยิงที่เขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ นะคะ สภาพแวดล้อม พื้นฐานดวงเป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ของชาวราศีเมษ ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก ดูเขาตื่นเต้นมากเลยอะมีพลังงานที่ รู้สึกว่า โอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ มันใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ไพ่ของฝั่งเขาเป็นไพ่เด็กทั้งนั้นเลย เด็กถือดาบ เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้ มีพลังงานของความตื่นเต้นนะคะ รู้สึกดี รู้สึกดีกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ที่ไปเจอมา ที่ไปเห็นมานะคะ ในอนาคตอันใกล้เป็นไพ่ The Fool นะคะ เป็นพลังงานของคุณเองที่กำลังจะได้เริ่มต้น การผจญภัยหรือเรื่องราวบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม มีพลังงานของคนโสดที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ ในอนาคตอันใกล้ มาดูไพ่อุปสรรคปัญหาซิไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน บางคนมีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่า ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้อยากดีลกับใครแล้ว นะคะ บางคนอยากจะใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุข 9 เหรียญ The Hermit พยายามเก็บตัวเก็บ พลังงานของตัวเอง เงียบๆอยู่กับตัวเองนะคะ ไพ่5ถ้วย บางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับความรักความสัมพันธ์นะคะ เจออะไรก็เจอแต่อะไรเดิมๆซ้ำๆ จนทำให้รู้สึกหวงแหนพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง อยาก ใช้เวลากับตัวเอง อยากให้การดูแลเอาใจใส่ตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ดีกว่าเอาเวลาไป เอาใจใส่หรือว่าไปประคับประคองความรู้สึกของผู้อื่น สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเป็นไพ่ The Magician นะคะ หรือว่าสิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่เนาะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ มีพลังงานของการเยียวยารักษาที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่ว่า คุณอาจจะไม่ได้ต้องการมันนะ <laughs> ไพ่8ดาบนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการการเยียวยารักษานี้จากคนอื่น คุณเยียวยารักษาตัวเองได้นะคะ หาทางออกให้กับตัวเองได้ ไพ่สรุปเป็นไพ่1ถ้วยเนี่ย ไพ่ของเขาเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามานะคะ เขาตั้งใจไว้แล้ว กลับมาขอโทษ กลับมาเริ่มต้นใหม่ Judgment เป็นไพ่ของการ reconciliation นะคะ ไพ่ของการคืนดี มาดูพลังงานทางฝั่งเขากันบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ อยากเข้ามามากๆเลยอะ แต่บางคนเหมือน ทำไมอะ ไพ่ใบนี้ไม่รู้สึก <laughs> ขำ รู้สึกเอ็นดู เหมือนเขากำลังซ้อมพูดอะ เอาไหมครับ <laughs> เอาถ้วยของผมไหมครับ แล้วก็ยิ้มกับตัวเอง เด็กถือถ้วย เนี่ยเหมือนฝึกซ้อม ฝึก หาประโยคดีๆ หาคำพูดดีๆ เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้ เด็กถือเหรียญ ไพ่เด็กออกมาหมดเลยนะคะ นั่นแหละ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วดูเป็นพลังงานที่เขาดูตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเขาไปรับรู้ถึงข้อมูลบางอย่างมา ไพ่พื้นฐานดวงเป็นไพ่เด็ก เด็กถือดาบเห็นไหม เป็นข้อมูลที่ไม่รู้สึกว่า เขาเห็นว่าคุณโสดอะ เขาไปเห็นมาว่าคุณโสด เขาไปส่องชีวิตคุณมา มาดูไพ่ในอดีตของเขากัน เขาพาตัวเองไปอยู่ ในสถานการณ์อะไรเนี่ย The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุนเนี่ย บางคนก็เป็นเนี่ยแหละ เอาตัวเองไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์หนึ่ง จนตอนเนี้ย พอคุณโสด รู้สึกอ้าว แย่ละ ตัวเองมีพันธะ ต้องจัดการนะคะ มีเรื่องที่เขาจะต้องจัดการ <laughs> นั่นแหละ พอคุณโสดแล้ว เอ้า ตัวเขาไม่เป็นอิสระทั้งนั้น จะต้องจัดการสถานการณ์ของฝั่งตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน เนี่ย ไพ่ความคาดหวังของเขาเป็นไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ของชาวราศีมังกรเห็นไหม เขาเอาตัวเองไปผูกกับ โซ่ตรงเนี้ย พันธนาการ กับสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ กับสิ่งที่ไม่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีใจให้กับสิ่งนั้นขนาดนั้นนะคะ สิ่งนั้นหรือว่าบุคคลคนนั้นขนาดนั้น เขารู้ตัวดีเนี่ย The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน แล้วทำให้ตอนนี้กำลังมองหาทางออกว่าจะทำยังไงดี ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่6ถ้วย อยากกลับมาหาคุณแล้วเนี่ย ไพ่ Judgment อยากกลับมาขอโทษขอคืนดีนะคะ ขอแก้ไขสถานการณ์ ตอนเนี้ยบางคนอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขารับรู้ มาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละกับเขาตื่นรู้มากับพลังงาน บทเรียนที่ได้รับมาจากความรักความสัมพันธ์นี้มาได้สักพักแล้วแหละ แต่ว่า ดูสถานการณ์ในชีวิตดูจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือว่าไปควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วเหมือน รอคอยจังหวะเวลา บางคนเห็น บางคนในอดีตคุณอาจจะ มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตจริงๆ แล้วคนคนนี้ทำให้รู้สึกเหมือน ปล่อยเบลอไปกับชีวิตของตัวเอง ปล่อยให้สถานการณ์ดูอะไรจะเข้ามาก็เข้ามา ไม่สนใจอีกแล้วหมดอะไรตายอยาก แต่พอไปเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้น ก็ทำให้ยิ่งได้รับรู้ไปอีกว่าไม่มีความสุขนะคะ เป็นความวุ่นวาย เป็นความทุกข์ ยิ่งเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นยิ่งเห็นความดีของคุณเข้าไปอีก ยิ่งเห็นสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เข้าไปอีก แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ แล้วเนี่ยพอถึงจังหวะหนึ่งที่เห็น เหมือนเห็นหนทางอีกครั้งหนึ่ง เห็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้กลับ เข้ามาในชีวิตคุณ ที่จะได้ทำอะไรสักอย่าง บางคนไม่รู้เลยว่าคุณจะ เหมือนถ้าคุณมีใครสักคนก่อนหน้านี้เนาะ บางคนเหมือนเขาไม่รู้เลยว่าคุณจะเลิกกับคนคนนั้นหรือเปล่า แล้วทำให้ตัวเขาก็ไม่รู้ว่า จะเอายังไงต่อดี แต่พอตอนนี้ เห็นโอกาสหนทาง เห็นโอกาสที่จะเหมือนมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ ก็ เหมือนตื่นเต้นนะคะ กำลังมองหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองอยู่ เพื่อที่จะกลับมาให้ทันนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ สี่ไม้ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ บางคน หนักถึงขั้น มีการมั่นหมายแต่งงานเนี่ย อาจจะทำให้สถานการณ์ยิ่งดูยากเข้าไปอีกนะคะ แต่ดูเป็นสถานการณ์ที่เขาอึดอัด ดูไม่มีความสุข ดูต้องแบกรับ ความรู้สึกหนักหน่วง ความรู้สึกเป็นทุกข์ ความคิดมากมาย นะคะ ไพ่10เหรียญ เพราะจริงๆแล้วเหมือนเขาอยากให้คนที่ยืนข้างๆเขา คนที่เขาจะสร้างครอบครัวไปด้วยเป็นคุณซะมากกว่า นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆคือไพ่ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ บางคนอาจจะไม่ได้ถึงกันขั้นมั่นหมายแต่งงานอะไรหรอก อาจจะเป็นสถานะ ความสัมพันธ์ที่มีผู้คนรอบข้างรับรู้โดยทั่วกัน แล้วทำให้ อาจจะเป็นการยากนิดนึงนะคะ ที่จะทำให้เขาเหมือน เอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้น The Hierophant ไพ่ของ commitment นะคะ เป็น commitment ที่อยู่กับคุณนะคะ เขาจะต้องเดินทาง เขาจะต้องมีการติดต่อสื่อสารมา The Wheel เหมือนบางคนบอกตัวเองว่านี่แหละ ว่าแล้ว ว่ามันต้องมีโอกาสนี้อะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านี้ไปโฟกัสกับความหมดอาลัยตายอยากไปนิดหนึ่งก็เลยใช้ชีวิตโดยที่ล่องลอยไม่มีสติอีกต่อไป ไพ่สรุปเป็นไพ่6เหรียญนะคะ ตอนนี้ ดูมีพลังงานที่มีความตั้งใจแล้วที่อยากจะเอาสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณจริงๆนะคะ อย่างจริงจัง Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู มีพลังงานของ การที่อยาก มอบความรู้สึกดีๆ อยากเยียวยารักษาคุณ อยากทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ณ วันนี้ คุณต้องการอะไรอยากให้ อยากมอบให้ ต่อไปมาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณในวันนี้บ้าง เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องปลดปล่อยออกไป เพื่อที่จะตอบรับ บางสิ่งบางอย่างเข้ามา คุณเหมาะสมและคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วเขากำลัง พัฒนาตัวเองอยู่ บางคนถ้าไม่ใช่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เขากำลังไปติดบ่วงติดพันอยู่ด้วยเนี่ย มันก็เป็นแค่นี้แหละ addictions ที่ อาจจะทำให้ตัวเองไปติดแอลกอฮอล์มา แล้วรู้สึกว่าไม่ดีเลย ไม่คู่ควรกับคุณเลยนะคะ พยายามที่จะแก้ไข ตรงนั้นอยู่ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะโทรมานะคะ หรือไม่ก็ ทักมา ส่งข้อความมา เขาบอกว่าเขารอมาทั้งชีวิตเลยเพื่อที่จะตามหาคุณให้เจอนะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่เขารอคอย พอมาเจอคุณแล้วอาจจะดีลกับพลังงาน ความรู้สึกที่มีต่อคุณไม่ถูก จนอาจจะทำให้คุณหลุดมือไป แล้วก็ทำให้ได้ตื่นรู้ว่าก็ยังรอคุณอยู่ ยังรอคุณอยู่อยู่ดีนะคะ เรื่องราวความทรงจำในอดีตทำให้เหมือนเชื่อมต่อคุณกับเขาไว้ด้วยกัน เขาบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจนะคะ เนี่ยมีพลังงานบางอย่างจากสถานการณ์ทางฝั่งคุณที่ทำให้เขารู้สึกแบบ นึกฮึดนึกสู้ รู้สึกตื่นเต้นกับการที่จะ take action บางอย่างในชีวิตนะคะ เขาบอกว่าในใจของเขามีคำพูดมากมายที่เก็บซ่อนเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าจะ พูดออกมายังไง ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ แล้วออกมาไพ่ตรงกับไพ่ที่จะโทรหาหรือทักหาคุณเลย เขาอาจจะทักมาในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ มีอะไรอีกที่เขาอยากจะฝากมาบอก เขาบอกว่าเขาอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เหมาะสม สำหรับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะทำสิ่งดีๆค่ะ ไม่อยากทำพลาดอีกแล้ว ความรักที่คุณมอบให้กับเขาเป็นความรักที่ ยกระดับจิตใจของเขานะคะทำให้เขามองเห็นสิ่งต่างๆเข้าใจความแตกต่าง ของสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะทำให้เขาเหมือน สามารถเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองอยู่บนหนทางที่ถูกที่ควรได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของ Love Twin Flames ในวันนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย